โอ้ย เอา สิเฒ่าสิเหี่ยวก็ได้บายแล้วแหละ
ว้าย คนส่วนน้อยที่ได้บายเห็ดปวกช่วงนี้
อุ๊ย คือ เออ มีแห้ง มีแห้ง มีแห้งแล้วค่ะพี่น้อง
ว้าย สวงเลยเด้เนาะ
เบิ่งสิลองลกเบิ่งเด้อ เออ
โอ้ย ถอดเอาเลยสั่น วางสั่น เออ
เพราะว่ามันอา แต่ก่อนสิเข้าป่ากะมีสิ่งดีๆ มาแนะนำคือเก่าค่ะ พี่น้อง จุฬาเซรั่มค่ะ หน้าขาวใส มีคนถามว่าสาวเจ้ยก็แชทมาเรื่อยๆ ค่ะ ถามว่าสาวเจ้ยคือหน้าขาวใสเอาแท้ นี่ค่ะ จุฬาเซรั่ม นี่เด้อค่ะ คันสนใจพิมพ์คำว่าสนใจค่ะ เดี๋ยวสาวเจ้ยสิเข้าไปตอบเองค่ะ
นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ช่วยฟื้นฟูผิวกระจ่างใส สิวฝ้าตกกระ เรียบเนียน
นี่
จุฬาเซรั่ม
จุฬาเซรั่มให้คำตอบเป็นอย่างดี กะสนใจกะสั่งสาวเจ้ยค่ะ ใส่อีหลี ใส่แล้วรู้สึกว่าดีนั่นนะ ใส่ก่อนออกจากบ้าน แล้วก็ใส่ตอนก่อนนอนนำ นี่แหละค่ะ เคล็ดไม่ลับ ไป บัดนี้
แม่นครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จุฬาเซรั่ม ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีแต่เช้าแต่ดึก แต่พู้นแหละ กว่าสิไปฮอดเฮือนบ่าย 2 บ่าย 3 มื้อนี้มาคำเขื่อนแก้วเด้อค่ะ จังหวัดยโส มา
อ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกทุกท่าน สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็เดินทางไกลจักหน่อยครับ จังหวัดยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้วครับผม อ่ะ ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดไข่เขียวมาแล้วพี่น้อง
บ่ค่อยซุ่มปานใด ขี้ดิน
ครับ อ่ะ
นี่แหละ เห็ดไข่หมัก กิน
ถือว่ามาเยี่ยมมายามครั้งแรกของปีนี้ครับ ปี 67 ไปลุ้นกันครับพี่น้อง
เห็ดปวกแม่ไม้
อาจสิครึมๆ จักหน่อยครับพี่น้อง ยังเช้าอยู่
เนี่ย จริงๆ มาเพื่อสิ่งนี้เลยนี่ อยากคิดคนเห็ด
เห็ดไข่ครับ
มืดมืดมืด
บ่เป็นหยังดอก ที่รู้กันครับ ห้ามปากห้ามหายใจ
อ๋อ
เหมือนเดิมโอโจด้วย
ปวกขาว บ้า ได้กินแล้ว
ฮะ ใบมันเป็นอะไรพี่น้อง
เออ ขึ้นมาหน้ามันตกใจเลย ไม่เห็นดอก ส่ำใด
ส่ำนี้แหละ
มา
ครับ เห็ดไข่ครับตอนนี้พี่น้อง ที่ตามหาและรอคอยมานานแสนนานหลายเดือน
ห่าง
ๆ แม่นครับ เห็ดกอแดงครับ ครับ นำหน้าเลย ห่างครับ ห่างถึงห่างมาก
ๆ มันสิเซาออกแล้วละ
แม่น
ทิ้งช่วง
ดินแห้งแล้วครับ ไป นำไปครับพี่น้อง ไข่เขียวครับ ไข่เขียวครับ โอ้ย มา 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 เป็นไง เมื่อยบ่
โอ้ย
ไข่ขาว
โอ้ย ดอกนี้งาม โอ้ย จะสีไข่แน่ โอ้ยเนาะ
เห็นว่าก็ได้
โอ้ย แต่จะบ่อยาก
สิ่งที่ตามหาครับ นี่เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่เป็นคู่บุญคู่บารมีมาหลายๆ ปี แต่ว่าปีนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง เพิ่นเลยออกยากอยู่
เอ้ย สักคน แม่นครับ มาดีกว่ากลับกับตาเปล่าอยู่ดอก
บ่ได้หวังหลายดอกพี่น้อง คือได้ไปพอได้อยู่ได้กิน พอได้แล้วแลงก็พอแล้ว
ห่วย แล้วเช้านำนี่
นะ เอาเก็บ ก็งามปานนั้นล่ะ เห็ดเปิ้นเวินอยู่
ฮ้อน
เอาล่ะครับพี่น้อง
จะเต้นทำไม
เอาแล้ว
จะเต้นทำไม
เต้นแล้วมันม่วน
เออ มา
ไป ลุยครับพี่น้อง จัดเลยครับ บ่ต้องรีรอครับพี่น้อง เห็ดปวก ปวกหยังคือปวกขาวเด้เนาะ
ปวกขาว ปวกขาว
ปวกขาวครับพี่น้อง สวยๆ งามๆ เลย เอา
เอา สิเฒ่าสิเหี่ยวก็ได้บายแล้วแหละ
ว้าย คนส่วนน้อยที่ได้บายเห็ดปวกช่วงนี้
อุ๊ย คือ มีแห้ง มีแห้ง มีแห้งแล้วค่ะพี่น้อง
สวงเลยเด้เนาะ
เบิ่งสิลองลกเบิ่งเด้อ เออ
อุ้ย ถอดเอาเลยสั่น วางสั่น เออ
เพราะว่ามันอ้าแล้วแม่
เนาะ ผมก็วางสั่นล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเป็นดินทรายนะพี่น้อง เอาง่ายอยู่ ไคอยู่
สั่นดอกบาน
ครับ เงา เนี่ย
โอ้ย ตัวนี้
ก็สิได้แต่ดอกแหละพี่น้องขาเพิ่นบ่มานำแหม
บางดอก
ขา นั่นเฮ็ดหน้าแหลวแน่นเพิ่นสิน้อยใจเด้
ให้ โอ้ย ให้พอหลายๆเป็นหยัง
น่ะ พ่อส่ำนี้แหล้ว
ต้องการอยู่แล้ว
อ้าวโอเคแล้วครับพี่น้อง
คุยกับเขา
ม่วนใจแล้วบัดนี้
โอ้คือมาใกล้กันนะแผลบ่ ดอกหนึ่ง อวก
ออกห่างกันแฮงพี่น้องอิหยังอ่ะ
อีกคือ
กิ้งกือครับ
ในกระตาเผาถ่าอยู่ เบิ่งที่ล่ะ
ดอกตูมครับพี่น้องไข่เขียว
นี่
อ่ะของฝาก
หยังโอ้ย
เพิ่งเขาจี้
นี่ไปกินปุ่นแล้วบัดนี้
ถ้ามั่นใจถือว่าเธอสิได้กิน
ค่ะ ขาอ่อนให้แต่หลายๆ
ฮะ
ได้กิน
หาติงมาดิ
หลวงพ่อนะ
หลวงพี่
เออ เมาขวดแล้วนี่
ยากันยุงขาดบ่ได้ครับพี่น้อง
น้ำปลานี่ยุงหลายแฮง
บ่ว่าแต่ป่าใดยุงหลายเบิดทุกป่า ป่า
ขอดมได้บ่
เอาอยากดมก็ดมติล่ะว่าแต่อย่าหลุบเข้าหูดังก็พอ
ดมหน่อยๆ
มันสิยากยามบ่ออก
กลืนกินเลยว่ะ ตึมๆอุ้ย
เอา
นี่แหละโอ้ยเนาะอ๋อปน
ได้โอ้ย่างก็ได้ ตามจริงหันสิป่นอีหลีนี่ดอกสองดอกก็ป่นได้พี่น้องใส่นำกันกับปลาทู
มา ใส่กับปลาทูบ่หอม
แม่นครับคันบ่มีปลาทูเอาปลาคอจั่งซี้นะ
โอ้โห
เฮ็ดหยัง
ก็เฮ็ดไข่นี่แหละ โอ้เฮ็ดก่อเฮ็ด
เห็ดกด
เดี๋ยว
เห็ดไข่บ่เอาดอก
ขึ้นลาบ่นี่
ขึ้นล่า
เออกินแหนดแล้ว
กินแหนด ถม
อ่ะ
วิธีการดมเห็ดนี่ อย่าเอาไปจูหูดังเด้อพี่น้อง
ไกลๆ
เอาห่างๆพอให้เฮา รับรู้กลิ่น เพราะว่าเดี๋ยวสิ มีเชื้อราเข้าไปในหูดัง
ได้บ่
บ่ได้ดอก
กรอบ
หมดสภาพแล้วครับ อุ้ย เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องเริ่มงามเริ่มสวยแล้ว
อิหยังคือดังแหมบ
เริ่ม9 โมงแล้วก็นั่งลงมัน พุงมัน แหย่กัน เสียงเลยออกมาเป็นมือๆจักหน่อย เอ้า สาวเจ้ยว่าให้ผมเก็บเลยพะนะพี่น้อง เห็ดเผิ่งข้าวจี่ครับแม่นครับ
เหลืองสีดำนะ เก็บเลยอ้าย
ดำก็ดำแซ่บดอก
แม่น
ดำตาสีทันนี่ล่ะ นี่ยำแซ่บคือหยังนี่มีแห้งแขวยัวยัวโลด
ว่าสิบ่เอาเลยว่าสิบ่บ่ายละใดนี่เขาจะให้แต่เจ้าบ่าย
นะ
แซ่บซะเจยมักแกงเปื้อแกงอ่อม
โอ้ยมันแนวขาวอวดตัวแล้วบ่ได้บายน้ำเนาะเอาแนวไอ้บายแต่แนวดังๆแหม
สมเจ้าละพี่
นะ เอา
ดอกตูมกันแป๊บนึง
เอาดอกตูมก่อนเนาะ เอาคุณไหมด่างว่ามันเปรี้ยวบักหอยคั้นไหม
ดอกตูม ดอกตูม
ตูม สวยๆหอมๆครับพี่น้อง
อาจจะเฮ็ดนี่ติขอซะ
ของแถม เห็ดดิน นี่ โอ้ยดอกนี่นะ
เขียวอีเลย จ้า สวยงาม
เขียวปีปีอยู่ เห็ดไข่เขียวนะครับนี่พี่น้อง นี่ นี่ครับดอกตูมครับ นี่ดอกงามพี่น้อง โอ้ย ได้บายของงามๆผู้เดียวเลยพี่น้อง บายเลยล่ะ อุ้ยสมบูรณ์แบบครับพี่น้องม้วนลิงคิงเลยปานแม่นลูกบอล งามงามงาม
ใส่ คอยนะเอาอีกแล้ว
เห็ดครับเห็ด
โอ้อยู่ นี่
นะ ผมเห็นดอกคุณ
ว้ายเขาเห็นดอกงามกลัว
นะ เฮ้ยเดี๋ยวเห็นในมือผมสิตกใจ
อยู่ในหลุม
มันเป็นขี้ปม ปาดขาเนี่ย มันเป็นเห็ดตับเต่า
ออกง่ายดอกข้างในนี่อยู่ เฮง
แม่นครับแห้งอีหลี
แห้ง
ผมพอเห็ดปวกไว้เด้
นะ
ครับ
จักดอก
หลายดอกอยู่
จักแมนจักแมน
เอา
โอ้
ดอกไม้ แถม
ปาดมา
อยู่ในทาเตรียม
โอ้ยโอ้ยขาเห็ดเลย นี่เด้อ
ว่าแม่นหลักกิโลไหมเหรอ โอ้ยอวบอัน ปาดดอกนี่แม่พี่น้อง โอ้ย ดอกนี่ที่อายุ30เต็มเปี้ยเลย งาม
ใช่
โอ้ย
โอ้ยเห็ดไข่
งามอีกแล้วครับ เปิ้นเวินอยู่สีนี่ ปาดบ่มีหม่องติเลย
ฮัด
เฮ้ย โอ้ย
หอม
หวนๆเลยแต่ใดบุ
เห็ดหยัง โอ้เห็ดดิน มุน งามๆเลย ผักชี
ข้าวจีข้าวจี
แกง
นี่เด้
บ่เฒ่า ทะลุขึ้นมาเสาโอ้คุณที่ดอกหนึ่ง
นะ
โอ้จะสิ
ฮ่า ลึงได้เลยบ่
ได้
ได้เลยครับ
ดอกหนึ่ง
เอาละ ควักมือไวๆแล้ว โอ้ย
ตุลุตุลุเลย
ถ้าท่านใดสิมาก็ต้อง คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆเด้อพี่น้อง โอ้ย
ไก่หรือไก่จังซี่นะ
แม่นครับ
มันก็บ่ค่อยหลายดอก
มันสิคุ้มค่าบ่จั่งซี้นะหัน
เฮาย่างสองโซน
แม่น ห่างครับห่างอีหลี
แต่ก็พอได้เก็บอยู่พอถึงกับมันไผมันมัน
แม่น
กำลังดำไปใหม่
อื้อหือ พอแล้วครับ
ได้พอกินพออยากอยู่ค่ะพี่น้อง เห็นแต่ว่ากะต่าน้อยๆจังซี่กะ กว่าสิหาได้เต็มนี่ก็ใช้เวลาอย่างคักคุณเด้อ
ว้าย
3 ชั่วโมง
น้อยแน่นในเด้อ จั่งซั้นเขาสิว่าติเนาะ กองเขาน้อยขาแม่นี่ น้อยแน่นในครับ
พอได้กินได้อยากอยู่ค่ะพี่น้อง ไปแล้ว แต่คือสิบ่ได้มาอีกดอก รอพุ้นแหละ ฝนมาอีก
รอฝน รอฝน
รอฝนกะอันนี้มาเปิดป่า มาซ้อม มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คำเขื่อนแก้วนี่ กะผู้ใดอยู่ใกล้นี่มีสิทธิ์ คือว่าสาวเจ้ยนี่ ตื่นตั้งแต่ตี 2 ออกจากบ้านตี 3 ตี 3 มาฮอดพี้ 6 โมงจังซี้นะ ตี 3 ตี 4 6 โมง ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าจอดอันนี้แน่เนาะ จอดเข้าห้องน้ำว่าซั่นเถาะ นั่นแหละ ไปละค่ะ ถือว่าหมานอยู่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ว่าสิได้กลับบ่ายกะสิได้กลับไวอยู่ดอก กะกว่าสิฮอดพุ้นแหละ ไป เที่ยง นี่สรุปยอดเห็นบ่ว่าแต่กะต่าน้อยสติได้บักอย่างหลายๆ เทินกันอยู่ทางใต้ก็มีพุ้น บักอย่างหลายๆ เห็ดปวกกะ บานแต่บานแข็งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ บานแข็ง นี่ ดอกแข็งๆ เห็นแต่ว่าจั่งซี้ เพราะว่าฝนบ่ตกหั้นนะ เห็ดไข่ โอ้ย สะอืดสะอ่อนบ่ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ นี่ พอดีติดภารกิจก็เลยฟ้าวมา